ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลง
แล้ว นี่ปรางไปไหนแล้วครับแม่
อ๋อ แม่ให้ไปทำพึกจ้ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปตามสองคนนั้นมากินข้าวก่อนนะครับ
จ้ะ
เอาสิคะ
ฉันเป็นเมียพี่สินก่อนเธอมาเป็นปีนะพฤกษ์ ฉันเห็นผู้ชายเดินเข้าออกจากชีวิตพี่สินมาหลายคนละ แต่ฉันยังอยู่ตรงนี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะฉันรู้ว่า พี่สิน เขาไม่มีวันรักเพศอย่างเธอหรอก อย่างเธอเนี่ยนะ มันก็แค่ ความสนุก ชั่วครั้งชั่วคราวก็เท่านั้นแหละ
อย่างเธอต่างหากปราง ที่ไม่ใช่ความรักนะ นี่ลองคิดดูนะ ถ้าพี่สินเขารักเธอเนี่ย เขาจะไปนอนกับผู้ชายทำไมอะ ฮะ
รักหรือไม่รักทำไมฉันต้องแคร์ด้วย อืม บางที ฉันอาจจะไม่ได้รักพี่สินเหมือนกันก็ได้
ถ้าเธอไม่รักเธอก็เลิกไปสิ
ยิ่งเธออยากให้เลิกฉันยิ่งอยู่ตรงนี้ ฉันจะอยู่ตรงนี้แหละให้เธอเห็นความจริง ว่าไม่ใช่เอาตัวมานอนกับผู้ชายคนไหน แล้วจะแย่งเขาไปได้ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้ามาทีหลัง ก็ไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของใคร ฉันว่าคนที่ควรจะออกไปจากชีวิตพี่สินนะ คือเธอ ผู้ชายเขารักแต่เขาไม่ยอมรับ เธอจะหน้าด้านอยู่ทำไม
ใช่ ความรักแบบฉันเนี่ย สังคมอาจจะไม่ยอมรับ แต่รู้อะไรไหม พี่สินน่ะ เขาต้องการอยู่กับฉัน <laughs> แต่การอยู่แบบเธอเนี่ย สังคมอาจจะยอมรับนะ แต่พี่สินเขามานอนกับคนอื่นแบบนี้ เธอมีความสุขจริงๆเหรอ
บังเอิญความสุขของฉันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความรักของพี่สินหรอก แต่มันอยู่ที่ว่าฉันได้แต่งงานกับพี่สินต่างหาก <laughs> ในขณะที่เพศอย่างเธอเนี่ย ได้แต่อิจฉา เพราะว่าฉันคือความรัก และความถูกต้องของสังคม ซึ่งพวกเธอทำไม่ได้
มะปราง
เฮ้ย ใจเย็นๆก่อนจ้าอย่าเพิ่งโกรธนะ นี่แค่จุดเริ่มต้นเอง ยังไม่ถึงจุดไคลแม็กซ์เลย ที่พี่สิงห์เขาเริ่มเบื่อเธอแล้วก็หาคู่นอนคู่ใหม่ มานอนแทนที่
พี่สินเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอก
<laughs> รู้ได้ยังไงพึก
พึก พึก พึก
เธอไม่ผิดหรอกที่เธอเป็นเพศเมีย แต่ที่เธอผิดเนี่ยเพราะเธอแย่งผัวคนอื่น เธอคงคิดว่ามันเป็นความรักของพี่สิงห์สินะ รอดูแล้วกัน เวรกรรมเนี่ยมันตามสนองคนเป็นชู้ทุกคนนะไม่ว่าเพศไหน รอดูแล้วกัน
พึก
และถ้าเธอคิดว่าเธอจะบอกพี่สิงห์เรื่องที่ฉันรู้เรื่องพี่สิงห์กับเธอ เธอบอกไปเลยนะ ฉันกำลังรอเล่นบทดราม่าเรียกคะแนนสงสารอยู่ และฉันรู้ว่างานเนี้ย พี่สิงห์เขาต้องเลือกฉันแน่นอนเผลอๆนะบางทีอ่ะ ฉันว่างานแต่งงานของฉันกับพี่สิงห์อ่ะ อาจจะได้จัดเร็วขึ้นก็ได้ อ้าว
ล็อกประตูทำไม
เอ้ยป้าไม่รู้ว่าประตูล็อก <laughs> มีอะไรเหรอคะ
พี่จะตามไปกินข้าว
ไปค่ะ ไปกันเถอะพึก
เป็นไรหรือเปล่า
หลังจากผมฟังมะปรางพูด ผมยอมรับว่า มะปรางพูดถูกนะครับพี่อ้อยพี่ชอต เรื่องนี้ มันไม่เกี่ยวกับเพศ แต่ผมผิด ที่ไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ผมควรเป็นคนถอย ไม่ใช่มะปราง สวัสดีครับ เอ่อมาติดต่อครับ เอ้ยขอโทษครับ สวัสดีครับ ผมชื่อพฤกษ์ครับ
เออ แล้วไงครับ
<laughs> คือผมเป็นผู้ช่วยคนใหม่ของพี่นะครับ
อ๋อ ขอโทษขอโทษ พอดีพี่คิดเรื่องย้ายห้องทำงานใหม่อยู่ พี่เลยลืมไปเลยว่าน้องมาเป็นผู้ช่วยคนใหม่ของพี่ จะมาเป็นผู้ช่วยคนใหม่ของพี่ใช่ไหม ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรขนาดนั้น มาวันแรกก็มาช่วยพี่ขนของย้ายห้องทำงานเลยปะ
ครับ
พลึก เดี๋ยวช่วยพี่เอาเอกสารออกมาวางไว้ตามชั้นด้วยนะ
ได้ครับ
พี่ขอถอดเสื้อนะ นายไม่ว่าอะไรใช่ไหม
อะไรนะครับ
พี่ร้อนอ่ะเดี๋ยวพี่ต้องจัดของที่นี่อีกพี่ขอถอดเสื้อแล้วกัน เป็นผู้ชายเหมือนกันไม่เป็นไรหรอกนะ พลึก นี่ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
เออ พอดีผมเพิ่งทำสรุปประชุมของวันนี้เสร็จพอดีเลยครับเพิ่งเสร็จแล้วเนี่ย
แล้วนี่กลับบ้านยังไงเนี่ย นี่มันห้าทุ่มแล้วนะ
กลับแท็กซี่ครับ
บ้านอยู่ไหน
อยู่แถวบางใหญ่ครับพี่
โห บางใหญ่ ค่าแท็กซี่ฟาดไปกี่ร้อยเนี่ย ถ้างั้นเก็บของ เดี๋ยวพี่ไปส่ง
เอ้ยมันดึกแล้วพี่ไม่ต้องดีกว่าครับผมเกรงใจฮะ
ถ้ารู้มันดึกแล้วก็รีบเก็บของตามพี่มาเร็ว บ้านอยู่ไกลขนาดนี้ ทำไมไม่ไปหาคอนโดเช่าอยู่ใกล้ๆ
ผมยังไม่เช่าคอนโดหรอกครับพี่ ขืนเช่าแล้วเกิดไม่ผ่านโปรขึ้นมาเนี่ยผมซวยแน่เลยครับ
ไปหาคอนโดเช่าได้เลย พี่เซ็นผ่านโปรให้แน่นอน
จริงเหรอครับพี่
เอ้าจริงสิ ทำงานเดือนกว่า งานเรียบร้อยขนาดนี้ ไม่มีอะไรต้องแก้ไขเลย นี่ทำงานดีกว่าผู้ช่วยคนก่อนที่เป็นผู้หญิงของพี่ซะด้วยซ้ำ แบบนี้ พี่จะไม่เซ็นผ่านโปรให้ได้ไง
ขอบคุณพี่สินมากเลยนะครับ
ไม่ <laughs> เป็นไร ไปหาคอนโดเช่าอยู่ใกล้ๆได้เลยนะ อย่างน้อยกลับดึก แฟนจะได้ไม่เป็นห่วง
เอ่อ ผมยังไม่มีแฟนหรอกครับพี่
เฮ้ย นี่ล้อเล่นปะเนี่ย หน้าตาดีขนาดนี้ทำไมยังไม่มีแฟน หรือว่ามีแต่ไม่บอก
เปล่าครับพี่ไม่มีจริงๆครับ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เอาข่าวเนี้ยไปบอกสาวๆที่ทำงาน รับรองสาวๆเข้าออกตลอดเวลาโต๊ะนายนี่ไม่ว่างแน่
โหพี่พี่ก็อย่าไปบอกพวกเขาสิครับ คือ ผมเองก็ไม่ได้อยากให้ใครมายุ่งกับผมอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะฮะ หรือว่า แอบเล็งสาวคนไหนไว้ หืม เฮ้ย บอกพี่ได้นะพี่ช่วยได้
เปล่าครับพี่ไม่มีจริงๆครับ
เฮ้ยไม่ต้องอายหรอกคนไหนฮะเดี๋ยวพี่ช่วย บอกมาดิ
คือ ผมไม่ได้แอบชอบใครจริงๆนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะเอาข่าวนี้ไปบอกสาวๆทั้งหมดที่ทำงานเลยนะ
ไม่เอาเลยพี่อย่าทำอย่างนั้นนะครับ
เอางั้นก็บอกมาดิ
เออ คือ ผมไม่ได้แอบชอบใครครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ชอบผู้หญิงครับ
อ้าวพลึก นี่ ยังจะมาอีกเหรอ
เสือกอะไรด้วย ฮะทำอะไรกันน่ะ ถอดเสื้อทำไมเนี่ย
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำ ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น